NEO Interactive Online ประสบการณ์การเรียนบริหารออนไลน์ที่ดีที่สุดจาก NEO ACADEMY โดยวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล High Quality Live Lecture วิทยากรทุกท่านจะทำการสอนสดผ่านสตูดิโอของ NEO ACADEMY ที่มีระบบเสียงและระบบไฟต่างๆ ที่ให้ผู้เรียนได้รับภาพและเสียงที่คมชัดตลอดการเรียนรู้จากการบรรยาย
แอปพลิเคชัน พัฒนา ระบบ รถยนต์ไร้คนขับ
Live Online Class เรียนออนไลน์แบบสอนสดผ่านโปรแกรม Zoom และโปรแกรมอื่น ๆ ที่ผู้เรียนและผู้สอนมีปฏิสัมพันธ์กันในคลาสเรียนแบบ Real Time ไม่ใช่การเรียนออนไลน์ผ่านวิดีโอ และผู้เรียนได้มีโอกาสทำเวิร์กช็อปต่าง ๆ ระหว่างกัน เช่น การแบ่งกลุ่มย่อย หรือการมีส่วนร่วมในการถามตอบต่าง ๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีประสิทธิภาพสูงสุดจากการเรียน Professional Class Moderator เนื้อหาต่างๆ และองค์ความรู้ที่มากมายนั้น ได้ถูกร้อยเรียงและจัดระเบียบข้อมูลต่างๆ ทั้งยังถูกนำเสนอให้น่าสนใจด้วย Professional Class Moderator เพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ครบถ้วนทุกประเด็น และสามารถเชื่อมโยงความรู้แต่ละคลาสได้อย่างสมบูรณ์ Learning Supporter มี Learning Supporter หรือผู้ช่วยในการอำนวยความสะดวกของคลาส เช่น การรับคนเข้าคนออกในห้องออนไลน์ การรวบรวมคำถามต่างๆ หรือแม้แต่การอำนวยความสะดวกในกรณีที่ติดขัดปัญหาใด ๆ ทางเทคนิคระหว่างก่อน หรือหลังคลาส Learning Support System ทุกๆ คลาสของ NEO ACADEMY นั้นถูกบริหารจัดการอย่างมีระบบด้วย Google Classroom เพื่อรวบรวมลิงก์และเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถที่จะบริหารจัดการการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และทุกๆ คลาสมีการบันทึกวิดีโอไว้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้
เรียนออนไลน์เงี้ยมีสมาธิมากกว่าที่แบบไปนั่งเรียน
เพื่อนๆร่วมคลาสถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันนะคะ ด้วยที่เป็นคลาสออนไลน์ด้วยและด้วยโควิดด้วยนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันนะคะทำงานเวลามีเวิร์กช็อปก็มีความตั้งใจที่จะช่วยกันเต็มที่
มัน work มากเลยในปัจจุบัน ซึ่งเราเป็นคนรุ่นเก่าเนาะไม่คิดเลยว่าจะมีแบบนี้วันนี้เดี๋ยวนี้อะค่ะ มีความสุขมากเลย
ผมคิดว่าหลังเอ่อ New Normal นี่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ถ้าผมตามไม่ทันผมก็ตกยุคไปตามคนสูงอายุโดยธรรมดาทั่วไปนะครับ
แล้วคุณพร้อมหรือยังกับการเรียนบริหารยุคใหม่ที่ใช้ได้จริงภายใน สอง เดือน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ โอกาสใหม่ การศึกษาใหม่